อาการแบบไหนที่เสี่ยงจะเป็นมะเร็งช่องปาก วันนี้เราจะพูดถึงอาการที่เสี่ยงที่ทำให้แผลในช่องปากของเราเนี่ยเกิดการกลายไปเป็นมะเร็ง ก็คือ หนึ่ง ถ้าเป็นแผลเรื้อรังในปากเนี่ยนานเกิน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ขึ้นไปจะต้องพบแพทย์แล้วนะคะ ข้อที่สองก็คือแผลที่เป็นในปากเนี่ยมันมีฝ้ามีลักษณะเป็นฝ้าขาว หรือว่าเป็นแดงผิดปกติใหญ่ขึ้น มีตุ่มหรือก้อนขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ หรือว่าคำบริเวณลำคอมีก้อน แล้วกดไม่เจ็บ หรือแผลที่มีในปากเนี่ยมีลักษณะเลือดออกผิดปกติ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการกลืนลำบาก มีแผลในปากและมีอาการเกี่ยวกับการเคี้ยวการกลืนอาหารผิดปกติ ซึ่งอาการเหล่านี้คุณต้องไปพบแพทย์แล้วนะคะ เพื่อดูว่าแผลในปากของคุณนั้นยังเป็นแผลปกติหรือว่าเป็นแผลที่เรื้อรังจนกระทั่งมันกลายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบไปพบแพทย์ถ้ามี